ยืดยืดยืด
เหนียว
กระเด็นอีกแล้ว
นี่ครับนุ่มยืดยืดยาวๆมันคือเลือดก่อนแค่จะกินมัน สวัสดีครับวันนี้ผมช่องถังตัง Channel นะครับผม วันนี้ผมจะมากินแถม นี่ครับ มาร์ชเมลโล่ซองลูกกระตา สีแดงเป็นรสสตรอเบอรี่นะครับ ส่วนสี
ม่วง
ม่วง เป็น กลิ่น
องุ่น
องุ่นนะครับ ส่วนสีฟ้า กลิ่นบลูเบอร์รี่นะครับผม เดี๋ยวเราไปลองกินกันเลย ลองสี ม่วงเลย หอม
กลิ่นองุ่นเลยอ่ะ หอมไหม
องุ่นเลยครับหอมมาก เดี๋ยวฉีกดูให้ดูไส้ข้างในดีครับ
ดูไส้ อร่อยนุ่ม นุ่มไหมของเงิน
นุ่มบ้างอร่อยเหนียวนุ่มมากเดี๋ยวเรามาลองสีแดงกันนะครับ
กลิ่นสตรอเบอรี่น่ากินมากเลย นิ่มยืดเลย ยืดยืดยืด นุ่ม เหนียวกระเด็นอีกแล้ว
นี่ครับนุ่มยืดยืดยาว
ไล่เยิ้มเลยดูไส้สีแดงแป๊บเลย
ๆก็เลย สีแดงก็จะเป็นรสชาติของสตรอเบอรี่นะครับ ขั้นตอนการกินแกะออกมา
อะไร
ยำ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 อร่อยมาก
ต่อไป สีฟ้า กลิ่นบลูเบอรี่กระเด็นอีกแล้ว หอมนิ่ม
กลิ่นบลูเบอรี่นิ่มๆยืดยืดเหมือนเดิมนะครับผมเนื้อไส้และสีแดงเดิมนะ มันคือเลือดก่อนแค่จะกินมัน
<laughs>
อร่อยมากเลยครับ
นุ่ม
นุ่มเหนียว
วันนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืม
ถ้าอยากลองรสชาติก็อย่าลืมไป สั่งกันใน Shopee นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้
ลิงก์ใต้คลิป
ลิงก์ใต้คลิปนะครับ สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อน นะ bye bye ก่อนที่จะ จากกันไปอย่าลืม
กด
ไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ
แล้ว เรา
นะครับผมบ๊ายบาย กินต่อพี่ตัง อายุอร่อยนะ
อย่าลืมกดลิงก์